สวัสดีกับ MotoGP นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้มาร์ค มาเกซกับทีม Gresini เนี่ยเขาให้คะแนนตัวเอง8เต็ม10พร้อมกับตั้งเป้าหมายภายในปีนี้ไว้ด้วยส่วนอเล็กซ์ ESPARGARO นะครับเขาจะเลิกแข่ง MotoGP สิ้นปี 2024 นี้แล้วนะครับและจะผันตัวเองไปเป็นนักบิดทดสอบให้กับทีม Honda ซึ่ง ESPARGARO นะเขาก็บอกว่าจะทำให้ Honda ที่หลับไหลอยู่ตอนนี้กลับขึ้นมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง มาร์ค มาเกซเขาบอกว่าเป้าหมายของเขาณตอนนี้นะครับพยายามจะจบใน 3 อันดับแรกของตารางคะแนนใน MotoGP ของปีนี้ซึ่งมาร์คเขาบอกว่ามันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่ายังมีนักแข่งที่เร็วกว่าเขาอีกอย่างมาร์ติน บัญญาญาและก็อีเนีย บาสเตียเนนี่นะครับซึ่งอีเนีย บาสเตียเนนี่เนี่ยก็ขี่ได้เร็วมาก และการที่ตัวเขาเนี่ยได้ขับรถ GP 23 ของปีที่แล้วครับก็พบว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ ซึ่งในการแข่งขันที่ซักเซนลิงเนี่ยมันก็มีความผิดพลาดบ้างแต่ก็จบอันดับที่ 2 มาได้ก็ถือว่าดีมากๆมาร์ค มาเกซเขาบอกว่าตั้งแต่ตัวเขาเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ที่ GRESINI DUCATI จากตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองก็ให้คะแนนตัวเอง8เต็ม10ซึ่งเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยมันก็ทำได้ดีแต่มันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆและก็ต้องทำให้ดีขึ้นในรอบคัดเลือกจะได้ออกสตาร์ทในแถวหน้าและสิ่งเดียวของการทำงานของครึ่งหลังฤดูกาลเนี่ยก็คือจะต้องพยายามทำให้สุดสัปดาห์นั้นดีขึ้นและสมบูรณ์ ซึ่งทุกสุดสัปดาห์เนี่ยก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะมันก็มักจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันเล็กๆหรือว่าเป็นเรื่องใหญ่และก็ต้องพยายามค้นหาประสิทธิภาพของตัวรถเนี่ยให้มันคงที่มากขึ้นอีกนิดหน่อยในช่วงสุดสัปดาห์แล้วก็ตรงไปที่ Q2 เลยแล้วก็พยายามทำวันเสาร์ให้มันดีขึ้นนั่นก็คือความมุ่งมั่นของมาร์ค มาเกซนะครับในปีนี้ 2024 ส่วนขณะที่อเล็กซ์ ESPARGARO ครับที่จะเลิกแข่ง MotoGP ในสิ้นปี 2024 นี้แล้วก็จะผันตัวเองเนี่ยไปเป็นนักบิดทดสอบให้กับทีม Honda ซึ่ง ESPARGARO เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้พูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงของญี่ปุ่นแล้วและพวกเขาก็เชื่อมั่นในตัวเขาจริงๆและนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยตัดสินใจไปเพราะมันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดจริงๆ ESPARGARO เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยถ้าเกิดสามารถช่วยให้ HRC เนี่ยกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็คงจะดีและก็ยอดเยี่ยมมากๆซึ่งเขาก็คิดว่าการที่เขามาสู่ HRC เนี่ยนอกจากจะพกความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคของเขามาแล้วเนี่ยเขาเองยังมีความสามารถนะส่วนสำคัญในการสร้างบรรยากาศเชิงบวกในโรงงานสำหรับนักบิดอย่างฮวนเมียแล้วก็ลูก้ามาเรนี่ได้อีกด้วยและมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคเท่านั้นที่ตัวเขาเองเนี่ยจะพยายามยกระดับรถให้ดีขึ้นซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เคยทำมาแล้วกับ Aprilia แล้วมันก็ได้ผลดี ESPARGARO ยังบอกต่อว่า HRC นั้นเนี่ยพวกเขาขาดทุกอย่างแต่นี่ก็คือแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดในสนามนี้ดังนั้นพวกเขาต้องกลับมาอยู่บนจุดสูงสุดและต่อสู้เพื่อชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าปากหวานเหมือนกันกับอเล็กซ์ ESPARGARO